กับผมอีกแล้วครับ ยุทธพงศ์บรรณาธิการสำนักพิมพ์ PUIFAIBOOK นะครับ วันนี้อีกหนึ่งเล่มที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ทราบถึงรายละเอียดกันนะครับ ใครที่จะสอบท้องถิ่น รอบนี้นะครับของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในตำแหน่งเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ในระดับปฏิบัติงานนะครับ ผมขอแนะนำเล่มนี้เลยครับผม อันนี้เป็นของสำนักพิมพ์ PUIFAIBOOK เลยนะครับ เล่มนี้เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือรายละเอียด เป็น QR code หรือว่าเป็นลิงก์ต่างๆนะครับ หรือ หากสนใจแบบไฟล์ e-book ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในเมพ ookbee ร้าน เว็บไซต์ของ ซีเอ็ดบุ๊ค รวมถึงนายอินนะครับ อันนี้สามารถเข้าไปหาซื้อได้เลย ในส่วนหนังสือก็สามารถที่จะสั่ง Shopee Lazada TikTok ได้นะครับ หรือทางเพจของสำนักพิมพ์เองครับผม เล่มนี้นะครับ มันจะประกอบด้วยเนื้อหาอะไรบ้าง ผมขอ ไปช้าๆนะครับ เล่มนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าครบตามระเบียบการของปีนี้เลยครับ ซึ่งจะประกอบด้วย ส่วนที่1นะครับก็คือพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพศ 2562 ตัวนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีทั้ง สรุปสาระสำคัญ ถามตอบนะครับ หรือแนวข้อสอบ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นพระราชบัญญัติภาษีป้ายพศ 2510 นะครับ มันก็จะมี สรุปสาระสำคัญรวมถึงข้อสอบด้วยครับ ในส่วนที่ 3 เล่มนี้นะครับก็จะเป็นระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจ เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีทั้งสรุปและแนวข้อสอบเช่นเดียวกันครับ ในส่วนที่ 4 ระเบียบกระทรวงมหาดไทย มันก็จะเป็น ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มันจะมีทั้งแนวข้อสอบและสรุปสาระสำคัญครับ ในส่วนที่ 5 ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ พศ 2543 มันก็จะมีสรุปสาระสำคัญและแนวข้อสอบครับ ในส่วนที่ 6 ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องและ ข้อสอบเกี่ยว กับเฉพาะตำแหน่ง ของงานจัดเก็บครับ และส่วนที่ 7 เล่มนี้นะครับ ใครสั่งซื้อไปมันจะมี QR code ท้ายเล่มเลย ประมาณ เกือบท้ายๆครับ ก็สามารถที่จะสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดภาคกและสรุปกฎหมายได้เลยครับ และส่วนสุดท้ายเลยก็เป็นแคปชั่นความสำเร็จสร้างแรงผลักดัน สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้มีความขยันได้มีความตั้งใจในการ ที่จะทำให้บรรลุ เป้าหมายนะครับ และเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ข้างในว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้จะมีการสรุปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของงานจัดเก็บพวกนี้ครับ อันนี้ทางทีมงานได้สรุปเอาไว้ทั้งหมดเลย ก็คือเข้ามาอ่านทำความเข้าใจ คือหมายถึงว่านับหนึ่งเริ่มนับหนึ่งได้เลย และอยากให้ดูแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบก็จะประมาณนี้ครับ ทุกอย่างมีเฉลยทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างมีเฉลยทั้งหมดเลยสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับ อันนี้มีข้อสอบค่อนข้างเยอะมาก และเป็นเล่มที่สมบูรณ์แบบมากครับ และสิ่งสำคัญก็คือมันจะมีสรุปสาระสำคัญเอาไว้ให้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือยังไม่เคยสอบมาก่อนนะครับ หรือเคยสอบมาแล้วอยากจะทบทวนอะไรก็เล่มนี้เหมาะนะครับ อันนี้ก็จะมีสรุปสาระสำคัญให้ทั้งหมดครับผม แต่สิ่งหนึ่งก็คือแนวข้อสอบนะครับ ซึ่งทางทีมงานก็จะมีแนวข้อสอบเอาไว้ให้ทั้งหมดเลย ทุกกระบวนนะครับ ส่วนที่ผมบอกว่าเล่มนี้จะมีแจกในส่วนของแนวข้อสอบภาคกและสรุปกฎหมายนะครับ อันนี้ฟังให้ชัดนะครับ ทางเราจะมีแนวข้อสอบภาคกและสรุปกฎหมาย ถ้ารวมข้อสอบไปแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ 2,800 กว่าข้อ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ สแกน QR code ดาวน์โหลดได้เลย แต่ว่า เฉพาะคนที่ซื้อจริงเท่านั้นนะครับ ก็คือว่าจะมีหลักฐาน การซื้ออยู่แล้วว่ามีการสั่งซื้อเข้ามา จึงสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้จะเป็นแคปชั่น ความสำเร็จหรือว่าเป็นแคปชั่นที่สร้างแรงผลักดันนะครับ ให้เรา สู้ ให้เราลุกขึ้นสู้ ให้เรามีความตั้งใจรอบนี้เป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆครับสำหรับใครที่จะเป็นข้าราชการนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมเล่มละ300 บาทนะครับ เล่มละ300 บาทฟรีค่าจัดส่งครับ แต่ในส่วนของ Shopee TikTok หรือ Lazada ใครมีส่วนลดก็สามารถเข้ามาใช้ได้เลย แต่เล่มนี้เล่มละ300 บาท ซึ่งเป็นราคาหน้าเพจนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆครับ ส่วนใครที่ต้องการไฟล์ e-book ไฟล์ e-book จากราคา ไฟล์ละนะครับ ไฟล์ละ199 บาทได้ทั้งหมดนี้เลย เอาไปเลยครับ แต่สามารถสั่งได้ ทาง เมพนะครับ Ookbee ซีเอ็ดบุ๊คและร้านนายอินนะครับ หรือศูนย์หนังสือจุฬาก็สามารถสั่งเล่มนี้ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าหากสนใจหากมีช่องทางการติดต่อสำนักพิมพ์ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ